สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ EDD พอดแคสต์ กับตอนที่ สอง ของเรา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Qubit และ Quantum Gate ค่ะ ฟังดูอาจจะยาก แต่เราจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดค่ะ
ในตอนที่แล้วเราพูดถึงคิวบิตกันไปนิดหน่อย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับ ว่าคิวบิตคืออะไร และมันทำงานยังไง
งั้นเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยนะคะ Qubit ย่อมาจาก Quantum Bit มันคือหน่วยข้อมูลพื้นฐานในควอนตัมคอมพิวเตอร์
ถูกต้องครับ ต่างจากบิตปกติที่มีแค่ค่า ศูนย์ หรือ หนึ่ง คิวบิตสามารถอยู่ในสถานะ ศูนย์ หนึ่ง หรือทั้ง ศูนย์ และ หนึ่ง พร้อมกันได้
นี่แหละค่ะที่เรียกว่า Superposition สถานะที่เป็นไปได้หลายค่าในเวลาเดียวกัน ฟังดูเหมือนเวทมนต์เลยเนอะ
แล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกปรากฏการณ์ที่สำคัญคือ Entanglement หรือความพัวพันควอนตัม
อันนี้คือถ้าคิวบิตสองตัวถูกพันกันแล้ว เปลี่ยนแปลงตัวหนึ่งอีกตัวก็จะเปลี่ยนตามทันทีแม้จะอยู่ไกลกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือสิ่งที่ไอน์สไตน์เรียกว่า spooky action at a distance และมันเป็นหัวใจของพลังควอนตัม
ฟังดูน่าทึ่งค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่อง Quantum Gate กันบ้างนะคะ
Quantum Gate ก็คือคำสั่งที่ใช้เปลี่ยนสถานะของคิวบิตครับ คล้ายๆกับ Logic Gate ในคอมพิวเตอร์ทั่วไป
แต่ความพิเศษคือ Quantum Gate สามารถทำงานกับ Superposition และ Entanglement ได้
ตัวอย่าง Quantum Gate ที่นิยมใช้ เช่น X-Gate H-Gate หรือ Hadamard Gate Z-Gate และ CNOT-Gate
ช่วยอธิบายง่ายๆ สักสองตัวได้ไหมคะ
ได้เลยครับ อย่าง H-Gate ใช้สร้าง Superposition ถ้าเราเริ่มจากสถานะศูนย์แล้วใช้ H-Gate จะกลายเป็น ศูนย์ และ หนึ่ง พร้อมกัน
แล้ว CNOT-Gate ล่ะคะ
CNOT-Gate จะใช้ควบคุมคิวบิตตัวหนึ่งตามอีกตัว ถ้าคิวบิตแรกเป็น หนึ่ง จะพลิกคิวบิตที่ สอง ถ้าเป็น ศูนย์ ก็ไม่ทำอะไร
นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างวงจรควอนตัมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ เราเอาคิวบิตหลายตัวมาเชื่อมกันผ่าน gate เพื่อสร้างโปรแกรมควอนตัม
แล้วเราสามารถดูตัวอย่างได้ที่ไหนบ้างคะ
IBM Quantum Composer เป็นเครื่องมือออนไลน์ที่เราสามารถลากคิวบิตและ gate มาสร้าง circuit ได้เลยครับ
งั้นตอนต่อไปเรามาเขียน quantum circuit ง่ายๆ ด้วย Qiskit กันดีไหมคะ
ดีครับ จะได้เข้าใจตั้งแต่การสร้างคิวบิตจนถึงวัดผลลัพธ์จากมันเลย
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะ อย่าลืมทดลองด้วยตัวเองนะคะ แล้วเจอกันใน EDD พอดแคสต์ ตอนหน้า
สวัสดีครับ